สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนเห็นผี รายการที่จะเล่าประสบการณ์เหนือธรรมชาติ แล้วก็สิ่งลี้ลับให้ฟังค่ะ
ครับผมมื้อนี้เสนอเรื่องฮอยสักผูกฮักผูกแค้น
เรื่องที่เฮาสิเล่าสู่ฟังมื้อนี้นี่เนาะ เกิดขึ้นกับผู้สาวคนหนึ่งค่ะเฮาขอเอิ้นชื่อนางว่าแพรกันแล้วกันเนาะ ตอนเกิดเรื่องเนี่ย แพรเพิ่นอายุประมาณ เออสิบห้า ปี ก็ยังเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นอยู่
ครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า ครอบครัวของแพรเนี่ยเนาะเพิ่นมีอ้ายชายต่างแม่นำคนหนึ่งชื่อว่าสิงห์ครับผม
แม่นค่ะ บ้านที่เพิ่นอยู่ก็เป็นบ้านไม้แบบเก่าๆนะคะ ยกพื้นสูง ใต้ถุนก็โล่งๆ ลมพัดผ่านได้ดี ส่วนเทิงบ้านก็เป็นคือโถงใหญ่อยู่นะคะ
แต่ว่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ บ้านหลังใหญ่อยู่ แต่ดันมีห้องนอนแค่ห้องเดียว ซึ่งห้องนอนห้องนี้พ่อเพิ่นก็ให้บักสิงห์นี่แหละครับใช้เป็นห้องส่วนตัวมาแต่โดนแล้ว
แม่นค่ะ ตั้งแต่แพรจำความได้ก็เห็นแต่อ้ายสิงห์เพิ่นอยู่ในห้องนั่นล่ะค่ะ อยู่มามื้อนึงบักสิงห์เพิ่นก็ขอย้ายออกจากบ้านไป เอ่อเพิ่นว่าอยากไปอยู่บ้านแม่แท้ๆของเพิ่นแล้วก็อยากไปอยู่ใกล้ๆแฟนใหม่นำว่าซั่นเถาะ
ครับ พอเพิ่นย้ายออกไปแล้วห้องนอนห้องนั้นก็ว่างลง พ่อกับแม่เลี้ยงซึ่งก็คือแม่ของแพร ก็เลยบอกให้แพรย้ายเข้าไปอยู่แทน
แพรกาดีใจคักเนาะค่ะ เด็กน้อยวัยรุ่นเนาะการได้มีห้องส่วนตัวนี่มันก็คือความฝันเลย หลังจากที่ต้องนอนรวมกับพ่อแม่มาตลอด ก็สิได้มีโลกส่วนตัวมีอิสระแล้ว
ก็แหงละครับ ได้มีห้องส่วนตัว แต่ก็มีเรื่องแปลกๆอยู่ คือห้องนี้เนี่ย ตอนที่บักสิงยังอยู่ เพิ่นหวงคักหวงขนาดเลยครับ ห้ามไผเข้าไปในห้องเพิ่นเด็ดขาด
แม่นค่ะ น้องสาวคือแพนิคก็บ่เคยได้เข้าไปย่างกายใกล้เลย เพิ่นอ้างว่าต้องการความเป็นส่วนตัวสูงต้องการสมาธิอีหยังก็ว่าไป
ก็ออกจะแปลกๆอยู่นะครับ ห้องนอนซื่อๆคือสิต้องหวงป่านนั้น แต่ตอนนั้นแพรก็บ่ได้ติดใจอีหยัง ดีใจเรื่องใดห้องใหม่มากกว่าเนาะ
ค่ะ พอฮอดมื้อย้ายของเข้าห้อง จัดข้าวจัดของอีหยังเรียบร้อย ก็เป็นเวลาค่ำพอดี คืนแรกของการนอนในห้องใหม่ก็มาฮอด
พอแพรเข้าไปนอนในห้อง ล้มโตลงเทิงเตียง ความรู้สึกแรกที่สัมผัสได้เลยคือ มัน มันบ่คือห้องนอนธรรมดา มันอึดอัดจึงได้บอกบ่ถือครับ กระสับกระส่ายอยู่เบิดคืน จนเกือบสว่างกันยังข่มตาหลับบ่ลง
แถมยังรู้สึกปั่นป่วนในท้องคือจั่งมารถเมาเรือ ทั้งๆที่ก็บ่ได้ไปไสมา มันเป็นความรู้สึกที่ทรมานคักค่ะ
ตอนแรกแพรเพิ่นก็คิดว่าอาจสิเป็นเพราะตื่นเต้นกับห้องใหม่ หรือว่ายังบ่คุ้นเคยกับหม่องนอน ก็เลยพยายามบ่คิดหยังหลาย
ค่ะพอฮอดคืนที่สองอาการอึดอัดก็ยังเป็นอยู่ แต่ก็พอข่มตาหลับไปได้แน่ จนกระทั่งกลางดึก
แพรสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ ยอดว่าได้ยินเสียงแปลกๆ เป็นเสียงคนย่าง เสียงฝีเท้า ตึง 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 ดังอยู่ข้างๆเตียงพอดีละ
เสียงยางมันบ่ได้ไปไสเด้ค่ะ มันยางวนไปวนมาอยู่รอบเตียงนางนั่นล่ะค่ะ
โอ้ยยางอยู่ข้างนอกก็ว่าไปอย่างเนาะครับ แต่นี่ยางวนรอบเตียงมันไกลโพดมันน่าขนลุกคัก
แพนอนตัวแข็งทื่อเลยค่ะ ลืมตาโพร่งอยู่ในความมืด ฟังเสียงยางนั่นด้วยใจที่เต้นตึกตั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 กเลย
แล้วบ่ทันได้หายตกใจดี เสียงไมค์กระดังแทรกขึ้นมา เป็นเสียงฮ้องไห้ครับ เสียง แงงแงงแงะแงงแงะ
ตอนแรกแพรคิดว่าเป็นเสียงแมวเหงาหาคู่เนาะ แต่พอลองตั้งใจฟังดีๆ มันบ่แม่น มันคือเสียงเด็กน้อย เสียงทารกน้อยๆ ฮ้องไห้คักๆเลยค่ะ
โห บ้านนี้แพ้ย่านคักกว่าเก่าอีก บ้านนี้ก็บ่มีเด็กน้อยแล้วเสียงนี่มันมาจากไส หรือว่า
แม่นค่ะ นางเริ่มคิดไปในทางบ่ดีแล้ว ขนแขนนี่ลุกชันขึ้นมาเบิดเลย
ด้วยความอยากฮู้หรือย้อนความย่านก็บ่ฮู้เนาะครับ นางตัดสินใจค่อยๆ พยุงโตลุกขึ้นนั่งเทิงเตียง แล้วก็กวาดสายตาไปในความมืด
ถึงแม้สิมืด แต่แสงจันทร์ข้างนอกกับพอส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ให้พอเห็นลางๆได้อยู่ค่ะ
แล้วสิ่งที่แพ้เห็นก็เฮ็ดให้นางแทบสิ้นสติครับ อยู่หม่องมุมห้องนอนฝั่งหนึ่ง มีร่างเล็กๆนั่งกอดเข่าอยู่
เป็นเด็กน้อยค่ะ เด็กทารกอีหลี นั่งกอดเข่าสั่นเทาแล้วก็ฮ้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงแง่แง่ที่นางได้ยิน ก็แม่นเสียงเด็กน้อยคนนี้นี่เอง
โอ้ย หัวใจแพ้คือสิหยุดเต้น ขนหัวลุกไปเบิดโต พยายามสิฮ้อง แต่เสียงมันก็ติดอยู่ลำคอ พยายามสิลุกหนี ร่างกายมันก็แข็งทื่อไปเบิด
คือถูกผีอำนั่นล่ะค่ะ ขยับเขยื้อนอีหยังบ่ได้เลยแม้แต่น้อย ได้แต่นั่งโตแข็ง เบิ่งภาพเด็กน้อยฮ้องไห้อยู่อย่างนั้น
ในขณะที่กำลังตกใจสุดขีดอยู่นั่น สัญชาตญาณหรืออย่างก็บ่ฮู้ดลใจให้นางเผลอเงยหน้าขึ้นไปเบิงข้างบนเทิงเพดานห้อง
แล้วภาพที่เห็นต่อมาก็ซอกยิ่งกว่าเก่าอีกค่ะ เทิงขื่อไม้ใหญ่กลางห้องนอนนั่น มีร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง
ผู้หญิง
แม่นค่ะ ผู้หญิงนั่งยองๆกอดเข่าผมยาวปลกหน้าตา มองบ่เห็นหน้าชัดเจน แต่นั่งนิ่งอยู่เทิงขื่อ จ้องลงมาทางแพ
โอ้ยโอ้ยตอนนั้นแพรคือสิอยากตายให้มันแล้วๆไปเนาะครับ เจอผีเด็กน้อยวันหนักแล้ว นี่ยังไม่เจอผีผู้หญิงถึงขื่ออีก มันเกินคำว่าย่านไปแล้ว
แม่นค่ะ แต่เรื่องมันยังบ่จบส่ำนั้นเด้ ในเสี้ยววินาทีต่อมา ร่างของผู้หญิงผมยาวคนนั้นกระทิ้งโตกระโดดพรวดลงมาจากขื่อเพดาน
โห พุ่งตรงมาใส่แพรที่นั่งโตแข็งอยู่เทิงเตียงเลยติครับ
แม่นแล้วค่ะ แพเบิกตากว้างอ้าปากค้าง แต่เสียงก็ยังบ่ออก ร่างของผู้หญิงคนนั้นหล่นตุ๊บลงมาเทิงโตนางพอดีเฮ็ดให้นางเสียหลักล้มหงายหลังลงไปนอนแผ่อยู่เทิงเตียง
แล้วสิ่งที่น่าสะพรึงกว่านั้นคือ ผู้หญิงคนนั้นเอาตีนสองข้างของนาง เหยียบแขนแพรทั้งสองข้างไว้กับเตียงแน่น จนแพรดิ้นบ่หลดเลยครับ
คือจั่งถูกตรึงไว้เลยค่ะ ขยับได้แค่คอ แพรดิ้นสุดชีวิตน้ำตาไหลพรากแต่ก็สู้แฮงบ่ได้ ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆ ก้มหน้าลงมา ผมยาวๆที่ปรกหน้าก็สะบัดออก
เผยให้เห็นใบหน้าที่ซีดเผือด ดวงตาเบิกกว้างขาวโพลนจ้องเขม็งมาที่หน้าแพรใกล้จนเกือบสิฮอดกัน
แล้วนางก็อ้าปากตะโกนใส่หน้าแพรเสียงดังลั่นห้องเลยค่ะ ซ้ำไปซ้ำมาว่า เบิงกูสิ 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 เสียงมันแหลมแสบแก้วหู แล้วก็เต็มไปด้วยความโกรธแค้นอีหยังสักอย่าง
โอ้ยขนลุกเลยครับนี่
วินาทีนั้นแพรหมดสิ้นความอดทนแล้วค่ะ สติแตกกระเจิงไปเบิด นางลืมเบิดทุกอย่าง บทสวดมนต์ที่เคยท่องจำได้ก็นึกบ่ออกแม้แต่คำเดียว สิ่งเดียวที่เฮ็ดได้คือฮ้อง
ฮ้องเอิ้นหาแม่สุดเสียงเท่าที่มีแฮง แม่ แม่ ซอยลูกแน่ผีหลอก แม่
แม่นค่ะ นางฮ้องไปดิ้นไป แบบบ่คิดชีวิต ถีบแข้งถีบขาจนในที่สุด มันคือจั่งมีปาฏิหาริย์นางดิ้นหลุดจากการเหยียบของผีตัวนั้นได้
แต่เสียงหัวใจของแพรที่เต้นดังตึกตักตึกตัก กับเสียงหอบหายใจของเจ้าของ
นางบ่รอช้าค่ะ พอตั้งสติได้นิดนึง ก็ฟ้าวเปิดประตูห้องแล่นปานนกแตดแตนออกจากห้องนอนผีสิงนั่น ไปหาพ่อกับแม่ที่นอนอยู่อีกห้องหนึ่งทันที
แล่นไปหอดกระโดดเข่าไปในมุงพ่อกับแม่เลยครับ กอดแม่ไว้แน่นโตสั่นเทาฮ้องไห้สะอึกสะอื้นเล่าเรื่องที่เจอมาให้แม่ฟังเบิดทุกอย่าง
ว่าเจอผีเด็กน้อย แล้วก็เจอผีผู้หญิงมาหลอกมาทำร้ายนางในห้องนั่นล่ะค่ะ
แม่เพิ่นก็ตกใจคักเนาะกอดลูกสาวไว้แน่นปลอบใจ แต่ก็สงสัยว่ามันเกิดอิหยังขึ้น คือจั่งมีผีมาหลอกลูกสาวเจ้าของใด ผีตนใดมาแต่ไสก็ยังบ่ฮู้คำตอบ
คืนนั้นแพรก็นอนซุกอยู่ในมุ้งกับแม่บ่กล้ากลับไปห้องนั้นอีกเลย จนฮอดเช้า
พอฟ้าสางสว่างดีแล้ว แม่ก็เลยตัดสินใจว่าต้องไปเบิ่งให้ฮู้เรื่อง เลยจูงแขนแพรพาเข้าไปในห้องนอนห้องนั้นอีกเทื่อ
พอเข้าไปแม่ก็ถามแพรว่าหม่องใดลูกหม่องใดที่ลูกเห็น แพรตัวสั่นๆ ค่อยๆชี้ไปที่มุมห้อง
เด็กน้อยนั่งฮ้องไห้อยู่หม่องนั่นแม่
แล้วก็เงยหน้าชี้ไปเทิงเขื่อ ส่วนผู้หญิงนั่งอยู่เทิงเขื่อหม่องนี้ แล้วกระโดดลงมาใส่ลูก
แม่ฟังแล้วก็ขนลุกไปนำแต่ก็พยายามตั้งสติ คิดว่ามันต้องมีอีหยังสักอย่างในอยู่ในห้องนี้ ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องแปลกๆพวกนี้ เลยตัดสินใจลองค้นหาเบิง
แม่เริ่มค้นไปทั่วห้องเลยค่ะ รื้อหาตามซอกตามมุม ใต้เตียง เทิงตู้ หาไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง สายตาเพิ่นก็ไปสะดุดกับอีหยังบางอย่าง
หยังล่ะครับ
มันวางอยู่เทิงขอบวงกบประตูห้องนอนค่ะ มันเป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาไม้ตัวน้อยๆส่ำนิ้วโป้มือเฮานี่ล่ะค่ะ
ตุ๊กตาไม้
แม่นค่ะ แกะสลักเป็นรูปคนยืน โตตรงๆบ่มีรายละเอียดอีหยังหลาย แต่ที่สำคัญคือ ตุ๊กตาโตนั่นมันถูกพันด้วยสายสิญจน์
สายสิญจน์ ด้ายขาวๆที่พระเพิ่นใช้นั่นบ่ครับ
แม่นแล้วค่ะ ถูกพันไว้รอบโตตุ๊กตาแน่นหนาหลายสิบรอบเลย พอแม่เห็นตุ๊กตาโตนั่น พร้อมๆกับสายสิญจน์ กระใจคอบดีทันที คิดไปว่านี่ต้องเป็นของบ่ดีของอาถรรพ์แน่ๆ
มันต้องเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้ลูกสาวเจ้าของถูกผีหลอกเมื่อคืนนี้แน่นอน
ค่ะ ด้วยความฮ้อนใจและอาจสิย้อนความเชื่อหรือความตกใจก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นคิดอีหยังตอนนั้นเนาะ แม่ตัดสินใจว่าต้องกำจัดมันทิ่ม
เพิ่นก็เลยค่อยๆ แกะสายสิญจน์ที่พันตุ๊กตาไม้นั่นออกทีละรอบทีละรอบจนเบิด
พอแกะสายสิญจน์ออกเบิดแล้ว เหลือแต่ตุ๊กตาไม้เปล่าๆ เพิ่นก็กำตุ๊กตาตัวนั้นไว้ในมือ แล้วก็ฟ้าวเอาไปนอกบ้าน ตรงไปที่คลองหลังบ้าน แล้วก็
โยนถิ่มลงน้ำไปเลย
แม่นค่ะ โยนถิ่มลงน้ำไปเลย แม่คิดว่าเฮ็ดจั่งซี้แล้ว เรื่องร้ายๆก็คงสิจบสิ้นแล้ว วิญญาณร้ายคงสิไปแล้ว ลูกสาวคงสิกลับมาอยู่ห้องนี้ได้อย่างสบายใจ
แต่แม่คิดผิดครับ การกระทำของแม่ในมื้อนั้นมันคือการจุดชนวนให้เรื่องราวมันบานปลายใหญ่โตขึ้นไปอีก โดยที่เพิ่นบ่ได้ตั้งใจเลย
แม่นแล้วค่ะ พอแม่โยนตุ๊กตาถิ่มน้ำไปได้แค่มื้อเดียวเท่านั้นล่ะ เหตุการณ์ระทึกขวัญครั้งใหม่ก็เกิดขึ้น
ยามเช้าของมื้อต่อมา ขณะที่แม่กับแพรกำลังนั่งกินข้าวเช้ากันอยู่ ก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาในบริเวณบ้านด้วยความเร็วสูง เสียงดังแว่นๆมาแต่ไกลเลย
พอเสียงมอเตอร์ไซค์มาจอดสนิทอยู่หน้าบ้าน แม่กับแพรก็พากันออกไปเบิง แล้วก็ต้องตกใจค่ะ คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็คือ
บักสิงห์ไอ้ชายต่างแม่ของแพรนั่นเอง
แม่นค่ะ แต่ท่าทางของสิงห์ตอนนั้นมันผิดปกติไปหลาย หน้าตาเสียวโทรม ผมผ้ายุ่งเหยิง ดวงตาแข็งทื่อแดงก่ำ จ้องมองมาทั้งแม่เลี้ยงกับน้องสาวด้วยแววตาที่ก้าวร้าวน่ากลัวคัก
พอลงจากรถได้สิงห์ก็ตะโกนถามแม่เลี้ยงเสียงดังลั่นเลยว่า ป้า ป้าเฮ็ดอีหยัง ป้าเอาของผมไปถิ่มแม่นบ่ของอยู่เทิงประตูนั่นน่ะ
น้ำเสียงเกรี้ยวกราดคัก แม่เลี้ยงกับแพรก็ยืนงงค่ะ ของอีหยังขึ้นกับบ่ทันได้นึกออก สิงห์บ่รอคำตอบ ฟ้าวแล่นขึ้นบ้าน ตรงไปที่ห้องนอนเก่าของเจ้าของทันที
พอเข้าไปในห้อง สิงห์ก็เริ่มรื้อค้นข้าวของกระจัดกระจายไปเบิด ลิ้นชักตู้เตียงถูกรื้อค้นเละเทะไปเบิดคือจั่งคนกำลังหาอีหยังสักอย่างที่สำคัญก็คัก แต่หาบ่พ้อ
ก็เริ่มอาละวาดทำลายข้าวของในห้องเสียงดังโครมครามเลยค่ะ
แม่เลี้ยงเห็นท่าบ่ดี เลยฟ้าวตามขึ้นไปตะโกนห้ามว่า สิงห์เฮ็ดอีหยังนั่นลูก เป็นอีหยังคือมาอาละวาดแบบนี้
สิงหันควับมาจ้องหน้าแม่เลี้ยงตาเขม็งแล้วก็ตะคอกกลับว่า ป้าเอาของผมไปใส่บอกมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็เริ่มเว้าพุ่มพำพุ่มพำมีอย่างบ่ฮู้เรื่องอยู่ผู้เดียว
สลับกับจ้องหน้าแม่เลี้ยงคือจังคนเสียสติ คุมเจ้าของบ่อยู่แล้ว ซ้ำร้ายสิงห์เริ่มย่างเข้ามาหาแม่เลี้ยง ท่าทางคือสิเข้ามาทำร้าย
แพรเห็นจังสั้นก็ฮ้องเสียงหลง ย่านคัก แต่โชคดีค่ะ จังหวะนั้นพ่อของแพรซึ่งไปเฮ็ดธุระข้างนอกเพิ่งกลับมาฮอดบ้านพอดี ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายก็เลยฟ้าวขึ้นมาเบิ่ง
พอเห็นสภาพบักสิงห์กำลังสิทำร้ายเมียเจ้าของ พ่อกับของขึ้นคือกันครับ ฟ้าวไปคว้าไม้ไหวที่อยู่ใกล้ๆมือมาได้ แล้วก็ฟาดเปรี้ยง เข้าไปที่หลังของบักสิงห์เต็มแรงเถอะหนึ่ง
เสียงดังเพี้ย สิงร้องอ้อย แล้วก็ล้มฟุบลงไปกองกับเพื่อน พ่อก็ยืนถือไม้ไว้จ้องหน้าลูกเลี้ยงเขม็ง
สิงห์ค่อยๆ พยุงตัวลุกขึ้นนั่ง จ้องหน้าพ่อด้วยสายตาอาฆาตแค้น แววตาแดงก่ำน่ากลัวคัก แต่พอพ่อเพิ่นท้าทายกลับไปว่า มึงกล้าบ่ มึงกล้ากะลุกขึ้นมา กูสิฟาดให้ล่มอีกรอบ
สิงจ้องหน้าพ่ออยู่ครู่หนึ่งแล้วก็คือจังสติกลับมานิดหน่อย หรืออาจสิย้านพ่ออยู่ ก็เลยค่อยๆ ก้มหน้าลง ยอมสงบ แต่ก็ยังนั่งหายใจแห้งๆ ตัวสั่นเทาอยู่คือเก่า
พอสถานการณ์เริ่มคลี่คลายลงแน่แล้ว แม่ของแพรก็เลยฟ้าวโทรศัพท์ไปหาแม่แท้ๆของบักสิงห์เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังเบิด
ว่าลูกชายเพิ่นกลับมาอาละวาด มีอาการแปลกๆ คือคนบ่ปกติเลย
แม่นค่ะ แม่แท้ๆของสิงห์พอได้ฟังเรื่องราว ก็ตกใจคัก ฟ้าวขับรถมาหาลูกชายทันทีพอมาฮอดบ้าน เห็นสภาพลูกชายเจ้าของ ที่นั่งเหม่อลอย ตาขวางจ้องมองไปยังไร้จุดหมาย บางทีก็พึมพำอหย่างบ่ฮู้เรื่อง ก็ฮู้สึกว่ามันบ่แม่นเรื่องธรรมดาแล้ว
ต้องมีอีหยังผิดปกติแน่ๆ
แม่นค่ะ
เพิ่นเลยเสนอว่าให้พาสิงห์ไปหาพระอาจารย์ที่เพิ่นนับถือเบิง
เพิ่นว่าพระอาจารย์องค์นี้เป็นพระที่เก่งทางด้านวิชาอาคม พวกไสยศาสตร์อีหยังนี้เพิ่นปราบได้ว่าซั่นขนาดว่าสักยันต์เต็มโตเลยทีเดียว
ทุกคนก็เห็นดีนำเพราะเบิงอาการสิงห์แล้วมันน่าเป็นห่วงคัก ก็เลยพากันประคองสิงห์ขึ้นรถ แล้วก็มุ่งหน้าไปวัดที่แม่แท้ๆเพิ่นแนะนำมาทันที
เข้าไปในกุฏิพระอาจารย์ก็เห็นเพิ่นนั่งหลับตาทำสมาธิอยู่ ร่างกายเพิ่นเต็มไปด้วยห้อยสักอีหลีครับ เบิ่งแล้วก็น่าเกรงขาม
พอคณะของสิงห์เข้าไปกราบพระอาจารย์ก็ค่อยๆ ลืมตาขึ้นมา จ้องมองมาที่สิงห์อยู่ครู่หนึ่ง แล้วเพิ่นก็เว้าขึ้นมาเลย โดยที่บ่มีไผได้เล่าอีหยังให้ฟังก่อนเลยค่ะ
เพิ่นว่าจังใดครับ
พระอาจารย์เพิ่นว่า เอาเขามาเลี้ยง มาดูแลแล้วก็ต้องรับผิดชอบเขาให้ดี เมื่อบ่ดูแลเขาสิ่งที่ต้องรับก็คือเวรกรรมนี่ล่ะ มึงหนีบ่พ้นดอก ต้องรับต่อไป เพิ่นเว้าแค่นั้น แล้วก็บ่ได้เว้าหยังอีก
ทุกคนก็งงครับ เขาคือไผ เวรกรรมเอียง แต่ก็บ่มีไผกล้าถาม พระอาจารย์เพิ่นก็เฮ็ดได้แค่เอาน้ำมนต์ในบาตรมาพรมให้สิงห์
ปรากฏว่า พอหยดน้ำมนต์หยดแรกลงถึงหัวสิงห์เท่านั้นแหละค่ะ สิงห์ก็ดิ้นพล่านขึ้นมาทันที กรีดร้องเสียงดังลั่น ชักดิ้นชักงอลงไปกับพื้น ทุรนทุรายอย่างน่าเวทนา
ในขณะที่สิงห์กำลังดิ้นอยู่นั่น เสื้อที่เพิ่นใส่ก็เปิดร่นขึ้นมา เผยให้เห็นแผ่นหลัง แล้วทุกคนก็ต้องตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น
กลางแผ่นหลังของสิงห์มีหอยสักรูปงูขนาดใหญ่ เป็นงูที่เบิ่งน่าเกลียดน่ากลัวคัก เลื้อยพันอยู่เต็มแผ่นหลังเลยค่ะ
หอยสักรูปงู
แม่นค่ะ สิงห์ดิ้นอยู่สักพักใหญ่ๆ ก็ค่อยๆอ่อนแรงลง แล้วก็สงบไปในที่สุด นอนหายใจหอบอยู่กับพื้น แต่สายตาก็ยังเบิ่งเหม่อลอยบ่คือคนปกติอยู่ดี
เหตุการณ์ที่วัดมื้อนั้น มันเฮ็ดให้แม่แท้ๆของสิงห์ทนเก็บความลับต่อไปบ่ไหวอีกแล้ว เพิ่นนั่งน้ำตาไหล แล้วก็ตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดที่เพิ่นปิดบังเอาไว้มานานหลายปี ให้ทุกคนได้ฮู้
เพิ่นเล่าว่าเรื่องทั้งหมดมันต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ หก ปีที่แล้ว ตอนนั้นสิงห์อายุได้ประมาณ ยี่สิบ ปี ยังเป็นวัยรุ่นคึกคะนองอยู่ ตอนเกิดเรื่องอาละวาดนี่สิงห์อายุ ยี่สิบหก แล้วเนอะค่ะ
ครับ ตอนอายุ ยี่สิบ สิงห์เพิ่นมีแฟนสาวอยู่คนหนึ่ง คบหากันแบบวัยรุ่นทั่วไป แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ คือแฟนสาวของสิงห์เพิ่นตั้งท้อง
บาดนี้ทั้งสิงห์ทั้งแฟนสาว ก็ยังเด็ก ยังเรียนบ่จบ การงานก็บ่มี ครอบครัวทั้งสองฝ่ายก็ยังบ่พร้อมสิรับผิดชอบอีหยังในตอนนั้น
ด้วยความกลัว ด้วยความอับอาย หรือยังกันแล้วแต่ สิงห์กับแฟนเลยตัดสินใจพากันไปหาทางออกที่ผิดๆ คือไปเอาเด็กออก
แต่ว่าการเฮ็ดแท้งในสมัยนั้น หรือแม้แต่สมัยนี้ ถ้าเฮ็ดแบบบ่ถูกต้องตามหลักการแพทย์ มันก็อันตรายคักอยู่แล้ว มันเกิดเรื่องผิดพลาดร้ายแรงขึ้นค่ะ
ความผิดพลาดครั้งนั้น มันพรากชีวิตไปพร้อมกันถึงสองชีวิตเลย คือทั้งแฟนสาวของสิงห์และก็ลูกน้อยที่ยังบ่อยากได้ลืมตาเบิงโลก เสียชีวิตทั้งคู่เลย
พอเกิดเรื่องเศร้าขึ้น สิงห์เสียใจคัก โทษว่าเป็นความผิดของเจ้าของ เคียดแค้น ชอกช้ำ จนกลายเป็นคนละคนไปเลย
จากเด็กหนุ่มร่าเริงก็กลายเป็นคนเงียบขรึม เก็บกด และก็หันหน้าเข้าหาสิ่งที่เพิ่นคิดว่าสิซอยเยียวยาจิตใจได้ นั่นคือไสยศาสตร์มนต์ดำ
สิงห์ไปหาหมอผีค่ะ ไปขอให้หมอผีซอย หมอผีคนนั้นก็เลยซักรูปงูใหญ่ที่น่าเกลียดน่ากลัวนี่แหละไว้ให้ที่กลางหลัง
และก็เหตุพิธี สะกดผูก เอาดวงวิญญาณของเมียกับลูกที่เพิ่งตายไป มาผูกติดไว้กับหอยสักนั้น
หมอผีบอกว่าเหตุจังซี่แล้วสิเฮ็ดให้สิงห์ได้ระลึกถึง ได้สื่อสาร หรืออาจสิได้เจอกับเมียกับลูกในความฝัน เป็นการปลอบใจไปอย่างหนึ่ง แต่ก็เป็นการผูกมัดวิญญาณไว้กับโตบ่ให้ไปผุดไปเกิด
สิงห์ก็ยอมเฮ็ดตามนั่นครับ เพราะความเสียใจความรู้สึกผิดมันบังตา แต่เรื่องมันบ่จบแค่นั้น เวลาผ่านไปหลายปี สิงห์ก็เริ่มมีผู้หญิงคนใหม่เข้ามาในชีวิต เริ่มคบหาดูใจกัน
พ่อสิงห์เริ่มมีความหักข้างไม่นี่ล่ะค่ะ ดวงวิญญาณของเมียเก่ากับลูก ที่ถูกผูกติดไว้กับฮอยสักรูปงูก็เริ่มออกฤทธิ์แสดงความบ่พอใจ
อาจสิด้วยความหึงหวง หรือความแค้น ก็เริ่มรบกวนสิงห์อยู่เรื่อยๆเฮ็ดให้เพิ่นนอนก็หลับ ฝันร้ายเห็นภาพหลอนต่างๆ นานา
สิงห์ทนบ่ไหวเลยต้องย้อนกลับไปหาหมอผีคนเก่าอีกเทื่อไปขอให้หมอผีซอยแก้ปัญหาให้
หมอผีก็เลยเสนอทางออกใหม่ ด้วยการเฮ็ดพิธีย้าย หรือสะกดวิญญาณสองแม่ลูกนั่น ออกจากฮอยสัก ไปกักขังไว้ในวัตถุอาถรรพ์แทน ซึ่งก็คือ
ตุ๊กตาไม้โตน้อยๆที่แม่ของแพรไปพ้อแล้วก็โยนถิ่มน้ำไปนั่นล่ะค่ะ
โห ตุ๊กตาไม้นั่นเอง
แม่นค่ะ หมอผีเฮ็ดตุ๊กตาไม้โตนั้นขึ้นมา แล้วก็สะกดวิญญาณสองแม่ลูกเข้าไปสิงสู่ในนั้น แล้วก็เอาสายสิญจน์มาพันไว้หลายๆทบ เพื่อบ้องให้วิญญาณหนีออกมาได้ แล้วก็มอบให้สิงเอาไปเก็บไว้
สิงห์ก็เลยเอาตุ๊กตาไม้โตนั้น กลับมาเก็บซ่อนไว้ในห้องนอนเก่าของเพิ่นที่บ้านพ่อกับแม่เลี้ยงนั่นแหละครับ เอาไปวางไว้เทิงวงกบประตูห้อง หวังว่าสิเป็นการกักขังวิญญาณไว้หม่องนั้น
แล้วหลังจากนั้นบ่โดน สิงห์ก็ตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้น ไปอยู่กับแม่แท้ๆของเพิ่นเพื่อสิได้ไปอยู่ใกล้ๆกับแฟนคนใหม่
โดยที่คิดว่าเจ้าของสิได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยบ่ต้องถือวิญญาณเมียเก่ากับลูกรบกวนอีกต่อไป แต่เพิ่นลืมคิดไปว่า การกระทำแบบนั้นมันคือการสร้างตราบาปให้ตัวเองชัดๆ
นั่นล่ะค่ะ คือที่มาที่ไปของเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวทั้งหมด ดวงวิญญาณสองแม่ลูกที่ถูกสิงกับหมอผีกักขังไว้ในตุ๊กตาไม้กะทุกข์ทรมานพยายามหาทางออกมาตลอดเวลา
พอแพรผู้เป็นน้องสาวต่างแม่ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องนั่นแทน วิญญาณสองแม่ลูกที่อยู่ในตุ๊กตาก็คงสิสัมผัสได้ถึงพลังงาน หรืออาจสิเห็นโอกาส เลยพยายามสื่อสารหรือปรากฏตัวให้แพรเห็น
เพื่อให้นางตกใจกลัว แล้วก็นำไปสู่การค้นพบตุ๊กตาในที่สุด
คือจังวางแผนไว้เป๊ะๆเลยเนาะครับ วิญญาณหลอกแพร แพรไปบอกแม่ แม่มาค้นห้อง พ้อตุ๊กตา แล้วแม่กระดันไปแกะสายสิญจน์ออก
การแกะสายสิญจน์ก็คือการทำลายพันธนาการ เป็นการปลดปล่อยวิญญาณสองแม่ลูกออกจากตุ๊กตาโดยบังเอิญ หรืออาจสิเป็นความจงใจของวิญญาณก็บ่ฮู้เนาะค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าวิญญาณสิหลุดออกจากตุ๊กตาไม้ได้แล้วก็ยังหนีไปไสบ่รอดอยู่ดีครับ เพราะว่าวิญญาณยังถูกผูกติดอยู่กับฮอยซักรูปงูที่อยู่กลางหลังของบักสิงห์อยู่
แม่นแล้วค่ะ ฮอยซักมันคือประตู คือจุดเชื่อมต่อที่ตัดบ่ขาด
เมื่อตุ๊กตาที่เป็นคือจังบ้านถูกทำลายถิ่มไปแล้ว ดวงวิญญาณสองแม่ลูกก็บ่มีหม่องสิงสถิตอื่น นอกจากต้องย้อนกลับคืนสู่ต้นตอ
คือกลับเข้าไปสิงสู่ในร่างของบักสิงห์ผู้เป็นพ่อและสามี แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่นี่
ผลที่ตามมาก็คือสภาพของสิ่งที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับ เพิ่นเสียสติไปเลย กลายเป็นคนวิกลจริต คุมตัวเองบ่ได้เว้าจาบ่รู้เรื่อง
บางทีก็นั่งเหม่อ บางทีก็อาละวาด ร่างกายก็เริ่มซูบผอมโซลงเรื่อย หน้าตาดำคล้ำ คือจั่งคนที่ถูกสูบเอาพลังชีวิตไปจนเกือบสิเบิด
พระอาจารย์ก็บอกว่า ซอยอีหยังบ่ได้แล้ว นอกจากพรมน้ำมนต์ประคองอาการไว้ เพราะมันเป็นเวรกรรมที่สิงก่อขึ้นเอง ต้องชดใช้เอง
วิญญาณสองแม่ลูกที่ผูกติดกับเพิ่นก็สิอยู่กับเพิ่นไปแบบนี้ล่ะ จนกว่าสิหมดเวรหมดกรรมต่อกัน
สุดท้ายแม่แท้ๆก็ต้องพาสิงกลับไปดูแลที่บ้านของเพิ่นปล่อยให้รับผลกรรมที่เจ้าของได้ก่อเอาไว้แต่ครั้งอดีต
จากการตัดสินใจที่ผิดพลาดในวัยคึกคะนอง และการพยายามแก้ปัญหาด้วยไสยศาสตร์มนต์ดำที่มันมีแต่สร้างปัญหาใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก
เป็นเรื่องที่น่าเศร้าแล้วก็น่าสลดใจคักเนาะครับ ความฮักที่บ่สมหวัง ความผิดพลาดในอดีตนำไปสู่การกระทำที่ผิดซ้ำสอง จนสุดท้ายก็ทำลายชีวิตเจ้าของไปแบบนี้
แล้ววิญญาณสองแม่ลูกคู่นั้น สุดท้ายแล้วเพิ่นสิเป็นจั่งใดต่อไป อันนี้ก็บ่มีไผสามารถให้คำตอบได้เลยนะคะ เรื่องต่อไปสิเป็นเรื่องอีหยัง เรื่องแบบใด กดติดตามเฮาไว้แล้วเฮาสิมาเล่าให้ฟังค่ะ
คืนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ